เอาแล้วครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็ด้วย แล้วก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่แบบที่มีชื่อว่า ConDI piece นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธสงกรานต์ทั้งหมดนะครับผมที่มันขายอยู่ตรงร้านค้านี้เลยนะ เนี่ยที่มันขายอยู่กับพี่ป้างเนี่ยนะครับ ก็อย่ามารีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามีอะไรกันบ้างครับผม ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือขันน้ำนะครับผมขันน้ำสามารถมาซื้อได้ตรงนี้ราคา100ดอกไม้นะครับผมซึ่งดอกไม้หายังไงให้ทุกคนตีพวกมอนพวกนี้นะครับผมตีมอนพวกนี้ไปเลยนะครับผมจะมีโอกาส drop ของ ดอกไม้สีชมพูนะครับผมโอเคแล้วก็ซื้อมาปุ๊บอ่ะพอเราได้ปุ๊บใช่ไหมครับผม จ้ะแล้วมาดู skill กันดีกว่าเย็บลิ้นกูไปเลยเนี่ย skill Z นะครับผม เป็นการขว้างน้ำออกไปนะครับผมเป็นการสาดน้ำมินิออกไปนะเอาไปเป็น skill X นะครับผม โอ้ เป็นการสาดน้ำคลื่นลูกใหญ่ไปเลยนะครับผมโอเคเอามาเนี่ย ดูอันต่อไปกันเลย ต่อไปนะผมก็คือปืนฉีดน้ำนั่นเองนะปืนฉีดน้ำเราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับราคา350ดอกไม้นะครับผมแค่นั้นผม skill Z นะครับผม เป็นการยิงคลื่นน้ำออกไปเลยนะครับผมนี่สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะนี่ นะครับผมโอ้ยศัตรูมา อุ้ยจะต้องมาจัดการแกอีกแล้วอ่ะสักครู่นะครับ โอเคนะเหมือนว่าปืนฉีดน้ำจะมีแค่ skill เดียวนะครับผมก็คือ skill Z นะครับ มีแค่ skill เดียวจริงๆนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปกันเลยอาวุธชิ้นต่อไปนะครับผมก็คือ ถังน้ำนะครับผมนะ skill Z นะครับผม เป็นการปล่อยลูกน้ำออกไปนะครับผมต่อไปเป็น skill X นะครับผม เป็นการขว้างถังออกไปแล้วก็ระเบิดนะประมาณนี้ และถังแล้วก็ถังในมือแล้วก็จะหายด้วยนะ ประมาณนี้นะครับนี่ ฟึบ ขว้างถัง ตูมประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย